พบกับรายการอัปเดตประเทศไทย กับผมนะครับ กิตพลเดชวิสัยครับ ก็เรื่องก็กระจ่างนะครับในเรื่องของ ปลดหนี้โครงการปลดหนี้ของคุณฝนธนสุนทร หลังจากที่ เป็นกระแสดังมากๆเลยจริงๆกระแสในการปลดหนี้ดังมาก่อนแล้วคือคอนเทนต์ที่คุณฝนธนสุนทรทำนั้นมันโดนใจและมันได้ใจ ก็ต้องยกย่องแล้วก็ชื่นชมคนที่ทำ PR เก่งมากๆเลยแป๊บเดียวก็ติดตลาดเลยนะครับผม แต่มันค่อนข้าง จะ overaction ไปนิดหนึ่ง คือคุณฝนก็จะใส่ชุดหมี สีส้มๆนะส้มๆผสมแดงตอนแรกก็นึกว่าเป็นสสพรรคก้าวไกลแต่ก็ไม่ใช่ ครับผมแล้วก็มีทีมงานใส่ชุดหมีแล้วก็ทำคอนเทนต์พูดจาอะไรแบบสุดยอดเลยถือว่ามีฝีมือจริงๆแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านคนที่ประสบความสำเร็จ ไปเยี่ยมบ้านคนที่สามารถปลดหนี้ได้บางคนก็ทำมา10 วัน ก็มีรายได้เป็นหมื่น บางคน3 เดือนก็สามารถปลดหนี้ได้ บางคน6 เดือน เคยที่หมดตัวกับการเล่นหุ้นหมดไป500,000ทำได้6 เดือนก็กลับมา ฟื้นแล้วก็สามารถมีเงินไปซื้อรถไปซื้อบ้านได้ ก็เป็นทำนองนี้ครับนี่ก็เป็นการทำ PR ของธุรกิจขายตรง ธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะครับแต่ขายตรงนั้นถูกต้องตามกฎหมายแต่แชร์ลูกโซ่นั้นผิดกฎหมาย นะ แล้วก็ปรากฏว่า มันก็มี การโจมตี ก็ประเทศเราก็จะมีคนที่เป็นตำรวจโลกเยอะ เห็นอะไรไม่ยุติธรรมไม่ได้ ต้องมาจัดการต้องมาแซะ แล้วก็ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันจะปลดหนี้ได้จริงไหม มันโม้ไหมมันเป็นแชร์ลูกโซ่ไหม ก็ทำนองนี้แต่ในใจผมคิดนะครับคนอย่างฝนธนสุนทรคงไม่เอาชื่อเสียง มาเสียหายตรงนี้หรอกครับเพราะว่าถ้าทำแชร์ลูกโซ่จริงนะ ก็มันเหมือนกับระเบิดเวลาไง ก็ต้องติดคุกติดตารางสักวันหนึ่งเพราะมันหนีไม่รอดหรอกครับ จริงๆ ไม่ติดคุกติดตารางก็ต้องหนีไปอยู่นอกประเทศ แต่หลายคนก็ ยอมนะสมมติว่าได้สัก100 ล้านแล้วก็ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศก็ยอม แต่สำหรับคุณฝนธนสุนทรคือจริงๆไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรนะ เพราะว่าก็ยังเป็นนักร้องอยู่ นักร้องนี่นะครับเงินล้านนี่หาง่ายมากเลยแค่ไปเมืองนอกสัก6 เดือนไปเดินสายแถวอเมริกาแถวยุโรป เพราะว่ามีคนจ้างไปอยู่แล้วครับก็คนไทยที่อยู่เมืองนอกนะครับก็จ้างไปแล้วก็ไปร้องในร้านอาหารเล็กๆไม่ได้ใหญ่ แล้วก็เก็บเงินแต่เงินค่าเงินมันสูงไงสมมติว่าจ้างไป1 ล้านบาทเนี่ยเขาก็เก็บ แบบขายตั๋วไง เก็บคนละเท่าไหร่ก็ว่าไปมันก็ได้อยู่แล้วล้านหนึ่งแล้วก็ได้มาฟังกันมาสนุกสนานกันเพราะคนไทยที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเห็นคน ไทยด้วยกันและเห็นศิลปินโอ้โหมันชื่นใจมันมีความสุขจริงๆใช่ไหมแป๊บเดียวปีหนึ่งได้ 2-3 ล้านนะครับผมเคยมีเพื่อนไม่เคยมีเพื่อนเป็นเพื่อนผมแต่เขาตายไปแล้วคือพรศักดิ์ส่องแสงอ่ะเขาเล่าให้ฟัง เงินล้านนี่หาแป๊บเดียวเท่านั้นเองเพราะนั้นก็คงไม่จนตอกถึงขนาดนั้นหรอกครับแล้วปรากฏว่าเรื่องมันก็ออกมา เปิดเผยแล้วว่าคือคุณฝนธนสุนทร ไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ สบู่กายาไม่ใช่ เป็นก็มีเจ้าของเป็นเขาก็ออกมา บอกแล้วคุณฝนเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้นเอง ก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไร ไปด้วยแล้วก็เจ้าของ คุณตรีชฎาเขาก็ออกมาว่าไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่ก็เป็นขายกันธรรมดาเนี่ยครับก็ไม่มีการโกงอะไรกัน เพราะว่า สมาชิกไม่ต้องเสียครับก็เมื่อซื้อสบู่520 บาทก็ได้4ก้อน แล้วเขาก็สอนการขายสบู่ทางออนไลน์ผมว่าเสียค่า520 บาทนะ ถ้ามีในพิษณุโลกถ้าผมรู้ผมก็อยากจะไปสมัครนะเพราะ520 บาทได้สบู่ด้วยและก็ได้รับการสอนด้วยว่าการลง TikTok ยังไงการสร้างคอนเทนต์อย่างไรการทำตะกร้ายังไงการซื้อขายยังไงจะเปิดหารายได้ตรงไหนอะไรนี้เราได้รู้หมดเลยโคตรถูกเลย520 บาท ได้สบู่ด้วยยังไม่ต้องทำธุรกิจเลยนะ จริงๆแล้วก็เป็นแบบนี้แล้วแต่คุณตรีชฎาก็เคยมีปัญหาแต่เขาก็ออกมาเคลียร์แล้วว่าเขา ก็ได้ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอลงอาญา2 ปีตอนนี้ก็พ้นแล้วและสิ่งที่เขาทำก็ไม่ได้ต้มตุ๋นไม่ได้หลอกลวงอะไรแต่คือมันไม่ดีตรงที่อะไรรู้ไหม ตรงที่คุณฝนเขาเคยพูด ว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เขาเจอแบรนด์นี้เขาก็อยากจะทำ แล้วก็เลยทำเนี่ยมันก็เป็นการโกหกไง เป็นการโป้ปด ก็เป็นแบบเจ้าของแบรนด์ไงจริงๆตัวเองเป็นแค่พรีเซนเตอร์เท่านั้นเอง และตอนนี้พอออกมาบอกว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์ ก็ ธุรกิจนี้ก็คงจะขาลงฮวบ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 ไปเลยนะครับผมเขาก็เชื่อเจ้าของแบรนด์เนี่ย คือถ้าคุณฝนเป็นเจ้าของแบรนด์คนก็จะเชื่อถือไงจริงๆไม่จำเป็นต้องออกมาบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์หรอกครับก็ออกมาบอกว่าเป็นหุ้นส่วนก็ได้ไงใช่ปะหุ้นลมก็ได้ใครเขาก็เป็น หุ้นลมอ่ะ นะอย่างคนเปิดผับเปิดบาร์เปิดบ่อนอะไรก็พวกผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายตำรวจทหารก็ไปหุ้นลมทั้งนั้นแหละครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยก็ได้หุ้น เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไปคุณฝนก็เป็นหุ้นลมก็ได้ไงแต่ไม่ต้องบอกหุ้นลมหรอกเป็นหุ้นส่วน พอมาออกแบบนี้บอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์โอ้โหก็แย่เลยก็เสียหายกันไปหมดเลยเสียหายทั้งคุณฝนด้วยเสียหายทั้งเจ้าของแบรนด์ตัวจริง ด้วยมันก็เหมือนกับต้มตุ๋นหลอกลวงคนภาพลักษณ์มันก็ไม่ดีไง ใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีคดียังไม่มีคนไปร้องทุกข์นะ ที่บอกว่าแชร์ลูกโซ่คงไม่ใช่หรอกแชร์ลูกโซ่ก็พูดไปพูดกันเกินเลยไป ไม่น่าจะใช่แชร์ลูกโซ่เท่าไหร่แต่เขาก็จะมีการขุดคุยกันอีกนะครับเพราะว่าคนเราเดี๋ยวนี้ ก็มีคนที่ช่วยตำรวจช่วยกระบวนการยุติธรรมเยอะ คนพวกนี้ เขาเห็นอะไรไม่ถูกไม่ควรไม่ได้เขาต้องลงมาจัดการ กันแบบอย่างสนุกสนานเลย ทีเดียวครับคุณฝนธนสุนทรนะครับตอนนี้ก็อายุก็พอสมควรแล้วนะเกิดปี 2517 นะแต่ยังสวยอยู่ผิวพรรณ ยังดีอยู่ เป็นคนจังหวัดอุดร ก็เกิดในครอบครัวที่ยากจนนะเพราะมีลูกตั้ง10 คน แล้วก็คุณฝนเขาเป็นคนโตด้วยไง คุณพ่อก็ถีบสำล้อนะครับคุณแม่ก็หาบของขาย คุณฝนก็ทำงานช่วยงานพ่อแม่มาตั้งเด็กเพราะต้องเลี้ยงน้องด้วยไงแล้วก็ รับจ้างเก็บขยะบ้างอะไรบ้างทำนองนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้จะยากจนขนาดไหนคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งให้เรียนกัดฟันให้เรียนจบประถมที่โรงเรียนมุขมนตรีนะครับแล้วก็จบมัธยมที่โรงเรียนสตรีราชินูทิศ แล้วก็จบปริญญาตรีนิเทศศาสตร์นะที่มสธ.เก่งมากนะคนที่จบมสธ.ผมว่าสุดยอดมสธ.กับรามคำแหงเนี่ยผมยกนิ้วให้เลยอันนี้เข้าไม่ยากอ่ะเข้าง่ายอ่ะไปสมัครก็เข้าได้เลยอ่ะแต่จบยากอ่ะส่วนธรรมศาสตร์จุฬาเกษตรขอนแก่นมน.เข้ายากอ่ะแต่เข้าไปแล้วจบง่ายอ่ะเข้าใจปะโอเค แล้วก็ยังไงต่อ แล้วเขาก็ เป็นตอนสมัยเรียนมัธยมนะ ก็มีแววในการร้องเพลงก็ได้ร้องเพลงบันทึกเทปนะ ในงานฉลอง100 ปีจังหวัดอุดร นะโอ้โหก็สุดยอดนะก็ได้เป็นหนึ่งคนที่ได้ไปร้องที่นั่นจน ผลงานเข้าตาตอนนั้นได้เงินนะ500 บาทเลยนะร้องให้กับจังหวัดอุดร3เพลงเพลงกราบเท้าพ่อหลวงเพลงอุดรแล้วก็เพลง เพลงอุดรมีของดีแล้วก็เพลงสามสอได้500นะครับผม แต่ไอ้เงินนั่น มันก็โอเคแหละมันก็ดีแหละแต่มันทำให้อาจารย์ปรีชาอรัญยวรีซึ่งเป็นนักจัดรายการตอนนั้นดีเจจะมีบทบาทมากเป็นนักจัดรายการของชัวร์ออดิโอ ก็เลย ชักนำเข้าสู่วงการเป็นนักร้องอาชีพเซ็นสัญญา4 ปี กับบริษัท Cover Entertainment ก็ในเครือชัวร์ออดิโอนะครับแต่เน้นแนวสตริงเพราะ คุณฝนเขาแบบหน้าตาสะสวย แล้วก็ทันสมัยนะผิวพรรณดีแล้วเขาก็ร้องสตริง ก็ปรากฏว่าออกมา2ชุดนะ เป็นเพลงแนวป๊อป ชื่อชุดแรกก็คือมุมหนึ่งหัวของหัวใจชุด2ก็คือสายฝนแห่งความรักปรากฏว่าไม่ดังไม่มีคนรู้จักไม่มีคนสนใจไม่ดังไม่ดังคราวนี้ทางบริษัทก็แก้เกมไง เฮ้ยในเมื่อไม่ดังแล้วลงมาร้องลูกทุ่งไหมเพราะเธอเป็นคนอุดรอยู่แล้วเธอเป็นคนอีสานอยู่แล้วก็เลยมาร้องลูกทุ่งเปลี่ยนแนวมาร้องจากป๊อปมาเป็นลูกทุ่งเลย ทีเดียวนะครับผมแล้วก็ให้ไปประกบคู่กับมนต์สิทธิ์คำสร้อยเงี้ยไปประกบคู่กับเกษมคมสันอย่างเงี้ย ในชุดเกี่ยวก้อยก็เลย ดังขึ้นมาแต่ก็ดังสุดๆก็ ในเพลงใจอ่อนเนี่ย แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อนเอาเพลงนี้ดังสุดๆเลย นะดังแบบพลุแตกเลย นะจนอาจารย์ชลธีทานทอง ก็ปั้น ถ้าอาจารย์ชลธีปั้น แม่งดังทุกรายนะครับตั้งแต่ผ่องศรีวรนุชนะ พุ่มพวงดวงจันทร์สุนารีราชสีมาดังแล้วก็เธอก็ดังจริงๆแล้วเธอยังได้แสดงโทรทัศน์ด้วยนะ แสดงหนังอ่ะไม่ใช่แสดงโทรทัศน์แสดงหนัง ทางแสดงหนัง แสดงละครน่ะที่ช่อง เจ็ดสีนะ แล้วก็เธอก็ บอกว่าประกาศว่าปีนี้แหละปี 2567 เนี่ยเธอก็จะ เป็นปีสุดท้าย ในการเป็นนักร้องเธอจะแขวนนวมแขวนนักร้องแล้วก็เธอก็มาทำโปรเจกต์ ปลดหนี้เนี่ยโปรเจกต์ปลดหนี้นะก็เธอก็มาทำ นั่นแหละ ปรากฏว่าโปรเจกต์ปลดหนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะติดคุกติดตารางกันไปอีกนะครับผมคือเราเป็นนักร้องนะเราเกิดมาเป็นนักร้องอ่ะ เรา มันก็ต้องร้องเพลงนะทำธุรกิจก็ส่วนมากก็จะไม่ประสบความสำเร็จเป็นนักมวยก็เหมือนกัน ประสบก็ไม่ประสบความสำเร็จ จะเป็นดารา เป็นตลกเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับพอมาทำธุรกิจไม่ค่อยประสบความสำเร็จมีน้อยที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เงินทองก็หมดไป ก็มีปัญหา เยอะแยะมากมายนะครับผม แต่สำหรับคน ฝนธนสุนทรนี่ผมก็ไม่รู้ได้ค่าเป็นพรีเซนเตอร์เท่าไหร่ มันคุ้มค่าไหมกับชื่อเสียงที่เสียไป คุ้มไหมล่ะ มันจะได้เป็น10 ล้าน100 ล้านเลยหรือเปล่า ก็ไม่รู้ชื่อเสียงเสียก็ไม่ว่านะอาจจะต้องติดคุกติดตารางถ้าเกิดมันเป็นแชร์ลูกโซ่จริงๆบอกว่ารับจ้างเป็นพรีเซนเตอร์มันก็ อาจก็ผิดนะเพราะว่าไปส่งเสริมไปสนับสนุนเนี่ย ใช่ปะ นะครับตอนนี้ผมก็คิดว่าคุณฝนธนสุนทรก็คงจะตีนก่ายหน้าผากนอนไม่หลับ ออกมา ประกาศว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวไม่เกี่ยวจะไปประกาศทำไมถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่ ถ้าเกิดมันไม่ได้ไปคดโกงอะไรเขาจะไปประกาศทำไมก็เท่านั้นเอง นะครับผมนั่นคือเรื่องที่ผมอยากจะบอกว่า บางครั้งเราอย่าเพิ่งโลภมากเราอย่าเพิ่งอยากรวยเราอย่ากระสันจะรวยให้มากมายนะครับ มีชีวิตอยู่แบบสบายๆมีบ้าน ไว้ซุกหัวนอน มีข้าวกินครบ3 มื้อ ไม่เจ็บป่วยนี่ก็เป็นถือว่าเป็นโชคดีละ โชคดีจริงๆไม่จำเป็นถ้ามันจะรวยมันก็รวยก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่าไปกระสันที่จะรวยอย่าไปทำอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องแล้วให้มันรวยอยู่แบบสบายๆอยู่แบบ มีความสุขตามอัตภาพผมว่าดีที่สุดก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับคุณฝน ธนสุนทรขอให้ผ่านเหตุการณ์ ร้ายๆแบบนี้ไปขอให้อย่ามีความผิดเลยแล้วก็ คงจะถ้าผ่านไปได้คุณฝนก็คงจะป้องกันก็ต้องระวังตัวมากกว่านี้นะ เชื่อผม นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม นะครับผมมาซื้อหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ เล่มละ290 บาทรวบรวม เรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมพิธีการต่างๆไว้ครบเลยนะ บอกว่าครบเลยนะผมตั้งใจเขียนมากๆแล้วปลายปีนี้ก็จะออกอีกเล่มหนึ่งครับชื่อว่า ธรรมะสไตล์กิจตอนนี้กำลังเขียนอยู่ นะตอนนี้ก็ซื้อหนังสือ คาถาตำราพลิกชีวิตไปก่อนติดต่อผมได้3ช่องทางครับ Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยก็เป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ ไลน์กับโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับแล้วพระนางพญาสยามนะครับยังมีให้บูชานะปลุกเสก3วาระด้วยการศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย จริงๆนะครับผมสร้างกับอาจารย์จำศรีบุรพา นะครับผมแล้วก็ถ้าดูใน YouTube ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณา ท้ายคลิปด้วยนะไม่ถึง1นาทีเท่านั้นเองหนึ่งในนั้นก็จะมีน้ำหอมครับน้ำหอมสายมูเตลู ยี่ห้อมนตาครับ ราคา 590 บาทครับผม วันนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตาม ช่องกริชโพสต์ชาแนลด้วยดีตลอดมา ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้